นี่เลยคุณผู้ชมวง BerryBerry สวัสดีค่ะ เอาวันนี้มาในงาน Idol Exchange นะฮะอยากให้ทุกคนแนะนำตัวก่อน
ได้เลยค่ะ จริงจัง BerryBerry นะคะ
ครีม BerryBerry นะคะ
นัด BerryBerry ค่ะ
สวัสดีค่ะจีจี้ BerryBerry นะคะ
สวัสดีค่ะ เมเม BerryBerry ค่ะ
สวัสดีค่ะ เชอร์ไม BerryBerry ค่ะ
สวัสดีค่ะพีช BerryBerry ค่ะ
วันนี้นะฮะคุณผู้ชมต้องบอกว่าสาวๆ BerryBerry นะฮะมาในงาน Idol Exchange นะฮะอยากให้กล่าวถึงงานวันนี้ก่อน
ค่ะก็สำหรับงานวันนี้นะคะ แน่นอนว่ามีศิลปินหลายท่านเลยเนาะที่ได้ถูกเชิญมารวมถึงพวกเราด้วย ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็ศิลปินทุกๆท่านเลยนะคะ
จะทำโชว์ของเราออกมาให้เต็มที่เนาะขอบคุณมากๆ
เอาฝาก IG ได้เลยแต่ละคน
โอเคเอาตั้งแต่พี่เลยเนาะ
ค่ะก็จะมีช่องทาง Instagram นะคะ และ Facebook เป็น peach.berryberry ค่ะ
ก็ของหนูนะคะเชอร์ไมจุด BerryBerry ค่ะ ทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ TikTok เลยค่ะ
ของเมเมแล้วก็เหมือนกันนะคะ ทั้ง Instagram แล้วก็ Facebook สะกดว่า meimei.berryberry ค่ะ
ค่ะของจีจี้นะคะก็คือเป็น jeeji.berryberry ทั้ง Facebook แล้วก็ Instagram เลยค่ะ
ค่ะของนัทนะคะ nath.berryberry ค่ะ ทั้ง IG Facebook แล้วก็TikTok เลยค่ะ
ค่ะของครีมนะคะก็จะเป็น cream.berryberry ทั้ง Facebook และ Instagram เลยค่ะ
แล้วก็ของจังนะคะ jingjung.berryberry นะคะ แล้วก็ขอฝากของวงด้วยนะคะ ของวงก็จะเป็น berryberry.idol นะคะ ทั้ง Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ
ได้เลย คุณผู้ชมฮะฝาก BerryBerry ไว้ด้วยครับ บ๊ายบาย